เรียกว่าลงแป้งแบบบางๆแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนทักว่า ผิวสวยจังเลยมาทีหลังแต่ว่าแหกทางโค้งเป็นสิ่งที่แบบ ขอปรบมือให้จริงๆ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เมเนซ่านะคะวันนี้อาจจะเสียงไม่ดีหน่อยแต่รับรองว่าเนื้อหาคอนเทนต์วันนี้เพื่อนๆสามารถไปกดตามกันได้จริงจังแน่นอนค่ะเพราะเมย์รวบรวมสามคุชชั่นที่ช่วงนี้เมย์ชอบใช้มากที่สุดมาฝากทุกคนกันซึ่งในสามคุชชั่นตัวนี้ค่ะอาจจะมีแค่ยี่ห้อเดียวที่เพื่อนๆเคยเห็นใน YouTube ที่เมย์รีวิวไว้แล้วแต่อีกสองยี่ห้อเป็นสองตัวที่เพิ่งจะได้ใช้งานแต่ผลปรากฏว่าช่วงนี้กลายเป็นใช้ตลอดจริงๆแต่จะมีอะไรบ้างแล้วแต่ละตัวจะเป็นยังไงวันนี้เราจะให้ดูแบบชัดๆจัดเต็มก่อนอื่นไปกดไลค์กด subscribe ให้กับเมย์ก่อนนะคะส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็มาเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะต้องขออภัยในความแบบวันนี้เสียงอาจจะอู้อี้บ้างนะคะเนื่องจากจู่ๆไมค์ก็เสียบวกกับเมย์เป็นภูมิแพ้คือฮัดชิ่วหนักมากเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะคะต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยอย่างแรกนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูว่ามีคุชชั่นอะไรบ้างและแต่ละตัวใช้ออกมาผิวสวยขนาดไหนเนี่ยเมย์จะให้เพื่อนๆได้ดูผิวของเมย์ในวันนี้ในวันที่ถ่ายทำก่อนนะคะว่าสภาพผิวของเมย์เป็นยังไงบ้างค่ะและนี่นะคะก็คือผิวหน้าสดของเมย์ในวันนี้ค่ะณวันที่ถ่ายทำอ่ะผิวของเมย์ค่อนข้างแห้งค่ะทุกคนค่ะเป็นความแห้งขาดน้ำนะคะแต่โดยปกติแล้วจะเป็นคนผสมค่อนไปทางมันค่ะซึ่งเฉดสีผิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ็น ซี ยี่สิบห้า ถ้าเทียบกับแบรนด์ แม็ก นะคะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่ามีเฉดสีผิวใกล้เคียงกับเมย์มากๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากจะอิงสีผิวของเมย์ในการเลือกคุชชั่นนะคะในการใช้งานก็สามารถอิงกันได้หรือว่าจะไปค้นหาสีที่ใช่กับตัวเองนะคะในเว็บ Foundation ก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะโดยที่นอกเหนือจากปัญหาผิวหน้าในวันนี้ที่มีการแห้งขาดน้ำแล้วนะคะก็ยังมีรอยสิวรวมถึงตัวสิวด้วยค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้สามคุชชั่นที่เมย์ชอบใช้เป็นประจำในช่วงที่ผ่านมามีคุชชั่นแบรนด์อะไรบ้างค่ะและคุชชั่นตัวแรกนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เมย์ผิดคาดมากจริงๆทุกคนเพราะว่ามันเป็นคุชชั่นที่เมย์รีวิวแล้วรีวิวอีกแล้วก็เจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะแต่ว่ารอบนี้ที่น้องเขามาอยู่ในตรงนี้ได้เนื่องจากว่าเขาออกเฉดสีใหม่แล้วปรากฏว่ารอบนี้เฉดสีตรงกับผิวเมย์มากยิ่งขึ้นค่ะก็เลยทำให้เมย์ชอบใช้งานมากๆเลยในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือ Skintific Cover All Perfect Cushion เบอร์ ศูนย์สอง เอ็น Natural Ivory ค่ะขอย้ำนะคะว่านี่คือสีใหม่ค่ะทุกคนค่ะซึ่งตัวเมย์นี้ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง เอ็น Natural Ivory ย้ำกันแบบชัดๆจะเต็มเลยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เมย์มีการซื้อมาใช้ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รีวิวไป สอง รอบแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆแบบ request ให้รีวิวรอบที่ สาม ซึ่งเมย์รู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วในการถ้าจะให้รีวิว real ๆแบบนั้นอีก เนื่องจากประสิทธิภาพไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่สีคือสิ่งที่มันต่างไปจากเดิม เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องรีวิวใหม่ทุกๆ ครั้งขนาดนั้นในขณะที่ผิวเรายังคล้ายๆเดิมอยู่ค่ะ แล้วพอใช้แล้วชอบใช่ไหมคะในช่วงที่ผ่านมาใช้บ่อยมากๆ ก็เลยคัดเอามารวมในคลิปนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆจะได้เห็นเฉดสีด้วยว่าเฉดสีใหม่ที่เมย์ชอบใช้แล้วรู้สึกว่ามันตรงกับผิวเมย์มากยิ่งขึ้น เข้ากับผิวเมย์มากยิ่งขึ้นนั้นเป็นเฉดสีไหนแล้วใช้ออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ ซึ่งจากคำเคลมคุชชั่นตัวนี้นะคะเขาเคยบอกอยู่แล้วเนาะว่าเขาเคลมคุชชั่นไว้เนี่ยถ้าเป็นชื่อเขาจะเขียนว่า สิบสอง hours ก็คือใช้ติดทนยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง แต่พอในตัวคำเคลมสินค้าของเขาแยกออกมาเขาดันบอกว่าคุชชั่นตัวนี้ใช้ติดทนยาวนานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเมย์ก็เลยงงว่าตกลงติดทนยาวนาน สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันแน่ แต่ก็ไม่ติดอะไรเนื่องจากว่าหลังจากการใช้งานจริงไปแล้วค่ะ เมย์ค่อนข้างชอบตัวเนื้อประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ชอบถึงเรื่องของการปกปิด แล้วก็การติดทนระหว่างวัน ผิวระหว่างวันมีความแบบเล่นแสงผิวสวยอะไรเงี้ย เจอแดดเจอสภาพอากาศจริงมากขึ้น มันยิ่งสวยมากขึ้น แต่ติดแค่เรื่องสีที่มัน drop หนักมาก แล้วมันติดออกไปทางส้มใช่ไหมในโทนสีเก่าที่เมย์เคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งรีวิวเต็มๆแบบ real ๆชัดจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแปะไว้ให้ในปุ่ม i นะคะ รวมถึงในใต้ description box ด้วยเพื่อนๆสามารถไปดูแยกได้สำหรับคนที่สนใจตัว Skintific นะคะ ซึ่งมารอบนี้ค่ะเบอร์ ศูนย์สอง เอ็น Natural Ivory ที่เมย์ได้มานะคะ เป็นสีที่เมย์รู้สึกว่า drop น้อยมาก แต่ว่าเมย์ต้องขอบอกว่าเมย์ยังไม่ได้ทำการทดสอบการ drop แบบจริงจังในเรื่องของสีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะ แต่จากการใช้งานจริงของเมย์ในช่วงที่ผ่านมาที่ใช้เป็นประจำแบบเป็น week เลยอะทุกคน เมย์รู้สึกว่าสีเขา drop น้อยมาก แล้วก็ไม่ drop ออกไปทางส้มแล้วทุกคน เป็นสิ่งที่แบบ ขอปรบมือให้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากที่แก้ไขปัญหาจุดนี้มานะคะ ก็เลยทำให้คุชชั่นตัวนี้ค่ะ เข้ามาเป็นหนึ่งในคุชชั่นที่เมย์ชอบใช้มากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องของผิว finish ที่ได้จากคุชชั่นตัว Skintific รุ่นนี้นะคะ ก็จะได้การปกปิดระดับปานกลางที่สามารถบิวเพิ่มได้ด้วยค่ะ แต่ถามเมย์ว่าถึงขั้น full coverage ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ ตัวผิว finish เนี่ยมันก็จะไม่ได้ matte เวอร์จนเกินเหตุนะคะ ไม่มีความแบบกึ่ง matte แต่มันก็ไม่ได้ฉ่ำวาวจนเกินไป ผิวผสมค่อยไปทันมันเนี่ยก็ยังสามารถใช้เดี่ยวๆโดยที่ไม่ลงแป้งทับได้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกแบบนั้น เบลอผิวค่อนข้างสวยอำพรางรูขุมขนค่อนข้างดีเล่นแสงดีค่ะ แล้วก็ขึ้นกล้องประมาณนึงเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้บางเบามากนะคะ พอใช้ไปแล้วมันตึบอะเอาง่ายๆ คือมันเม็ดสีชัดอะเออ มันเลยทำให้ดูแบบมีความตึบ มีความเหมือนแบบเห็นชัดเจนว่าเป็น layer ของการใช้งานคุชชั่นมาลงคุชชั่นมาประมาณนึงอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชอบความบางเบาดูผิว glowy งานผิว makeup no makeup อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ปลาบปลื้มตัว Skintific สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆที่มีปัญหารอยสิวรูขุมขนค่อนข้างกว้างใต้ตาดำนะคะ แล้วก็ต้องการ ความเร่งรีบไม่ได้มีเวลาในการเกลี่ยนานมาก ไม่ได้มีเวลามานั่งลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดขนาดนั้น Skintific ก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ค่ะ ในเรื่องของการติดทนเมย์อยากให้ทุกคนได้ไปดูในรีวิวเรียวๆนะคะ เพราะว่าเมย์ทำการทดสอบไว้สองวันสำหรับคุชชั่น Skintific ตัวนี้นะคะ ตลับนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละช่วงอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเป็น refill เนี่ยก็จะเหลือแค่ประมาณ สามร้อยเก้า บาท แต่เหมือนเฉดสีที่เมย์ได้มาตอนนี้ค่ะ สีปัจจุบันที่เมย์ใช้อยู่จะมีแค่เฉพาะแบบตลับก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ปริมาณสุทธิอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิลิตร ค่ะ มาถึงคุชชั่นตัวที่สองกันบ้างนะคะ เป็นตัวที่เรียกว่ามาทีหลังแต่ว่าแหกทางโค้งอีกแล้วค่ะทุกคน คือเมย์เพิ่งได้เลยเพราะว่าแบรนด์เพิ่งส่งมาให้แล้วก็เพิ่งออกมาขายด้วยทุกคน แต่ปรากฏว่าใช้งานไปแล้วชอบมาก คือใช้แล้วแฟนทักใช้แล้วเพื่อนทักค่ะว่าผิวสวย แล้วเป็นการใช้งานแบบที่เมย์ไม่ได้ลงแป้งทับแบบแน่นๆจัดเต็มเหมือนทุกครั้งด้วยค่ะ เรียกว่าลงแป้งแบบบางๆแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนทักว่า <gasps> ผิวสวยจังเลยทำไมวันนี้หน้าสวยจริงแล้วมันติดทนยาวนานกินชาบูไปนั่งบาร์ต่อก็คือกลับบ้านในเที่ยงคืนผิวก็ยังฉ่ำสวยมาก ซึ่งคุชชั่นตัวนั้นนั่นก็คือ Cezanne Chiffon Fit Cushion Foundation ค่ะสำหรับคุชชั่นตัวนี้นะคะก็จะเป็นคุชชั่นที่มีแค่สามเฉดสีเท่านั้นตัวเมย์เองใช้เป็นเบอร์ สองศูนย์ นะคะ มันจะมีเบอร์เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นั่นเองค่ะ ซึ่งเมย์ก็จะใช้สีที่เข้มมากที่สุดนั่นเอง คุชชั่นตัวนี้นะคะจะเป็นคุชชั่นที่เป็นลักษณะแบบกึ่ง matte ค่ะ คือผิวมันก็จะไม่ได้ฉ่ำแบบฉ่ำตะโกนฉ่ำวาวอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ matte แห้งสนิททำให้หน้าดูแบบ crack แห้งแตกหรือว่าดูผิวแก่ด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นความแบบกึ่งกลางค่ะ ฉะนั้นแล้วเมย์เลยมองว่าคุชชั่นตัวนี้คนผิวผสมค่อนไปทางมันสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลงแป้งทับด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ผิวมันมากๆ อันนี้ก็แนะนำว่าควรใช้แป้งทับอยู่ดีเนาะเพื่อที่มันจะได้ลดเรื่องของปริมาณความมันได้เพิ่มไปอีกค่ะสำหรับคุชชั่นตัวนี้นะคะ ตลับมีความพิเศษมากกว่ายี่ห้ออื่น เพราะน้องสามารถแหงนได้แบบ เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเขาเรียกว่าใช่ไหมเออคือคือน้องสามารถแหงนได้สุดขนาดนี้ ซึ่งเมย์ไม่เคยเจอตลับคุชชั่นหรือว่าตลับแป้งอันไหนเลยที่เมย์มีนะปัจจุบันที่แหงนได้ขนาดนี้ ซึ่งมันดีมากทุกคนเมย์เอามาใช้แบบในการเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยงัดอย่างเงี้ยดีมาก เพราะไม่งั้นอะมันจะกลายเป็นแบบมันจะครึ่งๆอย่างเงี้ยแล้วมันยากอะไม่งั้นมันจะโดนแบบตัวพับได้ ซึ่งนี้พอมันแบบหักได้ขนาดเนี้ยมันสบายมากกับการใช้งานแต่งหน้าจริงๆ มันเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยทุกคน แต่ว่าตัวพับอันเนี้ยค่ะไม่ได้มีการปั๊มตาอะไรมาเลยนะคะ เป็นแบบเหมือนริบบิ้นอันนึงเฉยๆเลย พับก็เป็นลักษณะแบบกลมแล้วก็มี มุมนะคะพับแบบทั่วๆไปค่ะตัวตลับก็ไม่ได้มีตะแกรงอะไรที่มาช่วยในการเกลี่ยแต่ว่าเราก็ยังใช้ด้านข้างในการเกลี่ยก่อนที่จะลงที่หน้าได้นะคะสำหรับผิวคุชชั่นตัวนี้ส่วนตัวใช้แล้วชอบมากใช้จนจะหมดแล้วทั้งๆที่เพิ่งได้มาทุกคนเพราะคุชชั่นตัวนี้ผิวสวยมากสีแทบจะไม่ drop เลยแล้วหน้ามันมีความสว่างมากมันไม่ได้ติดเหลืองมากจนเกินไปมันเลยทำให้ผิวดูผ่องมากอะทุกคนแล้วมันก็เบลอผิวได้สวยมากที่สุดจากในสามตัวนี้นะคะคือมันเป็นความแบบใช้ไปแล้วผิวมันมีความเบลอเบลอเพราะเมย์ใช้ในปริมาณที่มันไม่ได้เยอะมากด้วยนะคะรวมถึงตัวนี้ก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีค่ะปกปิดอยู่ในระดับปานกลางแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวนี้ไม่สามารถบิวเพิ่มขนาด full coverage ได้นะคะ pigment สีไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นแต่โดยรวมค่ะใช้ไปแล้วเล่นแสงเล่นไฟแล้วก็อยู่ระหว่างวันเนี่ยยิ่งเจออากาศตามปกติแล้วมันจะทำให้เหมือนน้ำมันของผิวออกมาค่ะมันก็จะมีความฉ่ำมากขึ้นเล่นแสงมากขึ้นหน้าดูมีความแบบผิวสวยเบลอละเอียดดูน่ามองอ่ะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วตัวนี้เนื้อบางเบามากที่สุดจากในสามตัวนี้ที่ใช้งานมาในวันนี้ค่ะตลับนี้นะคะจะปริมาณสุทธิอยู่ที่สิบเอ็ดกรัมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะและคุชชั่นตัวสุดท้ายค่ะคุชชั่นตัวนี้มา peak มาแปลกกว่าอื่นเรียกว่าแซงทางโค้งมาเลยเพราะคนนี้เขาเป็นคุชชั่น counter brand อันเดียวในวันนี้ค่ะนั่นก็คือ NARS Pure Radiance Protection Aqua Glow Cushion Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สามบวกค่ะเมย์จะเรียกคุชชั่นตัวนี้สั้นๆว่า NARS Aqua Glow ค่ะสีที่เมย์ใช้คือสี Alaska นะคะซึ่งคุชชั่นตัวนี้มีทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันเพื่อนๆสามารถไปเลือกด้วยตัวเองที่เคาน์เตอร์ได้เลยแนะนำว่าควรไปเลือกเองนะคะเพราะว่าคุชชั่นตัวนี้ค่ะต่อให้เพื่อนๆเคยใช้รองพื้นรุ่นอื่นๆของ NARS มาก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถเทียบกับสีรุ่นนี้ได้เหมือนกับเมย์ค่ะรุ่นนี้สี Alaska ใช่ไหมแต่ว่าในรองพื้นรุ่นอื่นค่ะที่ผ่านมาเมย์ไม่เคยใช้สีนี้เลยปกติเมย์จะใช้เป็นฟิจิหรือว่าพันจับนั่นเองฉะนั้นแล้วเลยแนะนำว่าควรไปเลือกด้วยตัวเองหรือจะลองใช้เว็บ Foundation ดูก็ได้นะคะซึ่งคุชชั่นตัวนี้ค่ะจากคำเคลมของเขาเองนะคะก็จะเป็นคุชชั่นที่ให้ความฉ่ำ glow ค่ะสวยเล่นแสงนะคะแล้วก็ผิวฉ่ำแบบเงาอย่างเป็นธรรมชาติรวมถึงตัวนี้ติดทนยาวนานแปดชั่วโมงปกปิดระดับปานกลางนั่นเองแต่จากการใช้งานของเมย์ส่วนตัวนะคะอย่างแรกเลยคุชชั่นตัวนี้ให้ผิวสวยฉ่ำวาวจริงๆค่ะคือผิวฉ่ำที่สุดจากในสามตัวนี้เลยผิวแบบเล่นแสงมากอะทุกคนคือมีความเงาผิวดูสุขภาพดีดูอวบอิ่มมากดูแบบอิ่มฟูอะแล้วก็ระดับการปกปิดจะอยู่ที่ระดับปานกลางค่ะเมย์ลองบิวเพิ่มแล้วเมย์รู้สึกว่ามันไม่ได้บิวเพิ่มได้แบบขนาดไป full coverage ขนาดนั้นเพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะรอยก็ยังมีอยู่บ้างนั่นเองในเรื่องของการ drop ของสีเมย์รู้สึกว่ารุ่นนี้จริงๆ drop นะแต่ว่าไม่ได้ drop แบบขนาดแบบ drop เวอร์และที่สำคัญไม่ drop ออกส้มนะคะอันนี้คือทำให้เราสบายใจขึ้นได้ในหลายระดับเลยทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดมัน drop ส้มไปมันใช้งานลำบากแหละแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความโทนเหลืองมากๆค่ะ เขาก็ drop แหละ แต่ว่าไม่ได้ drop ขนาดที่ว่าเปลี่ยนเฉดสีผิวไปเป็นอีกสีหนึ่งเลย มันเหมือนแค่มีความเข้มขึ้นนิดนึง แล้วก็กลืนไปกับผิวจริงของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยรวมก็ถือว่าผิวสวยเลย แล้วก็พัฟอันนี้จะไม่เหมือนอันอื่นค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นมุมแหลมสองด้านเลยนะคะ recommend แล้วก็ขอแนะนำอันนึงขอขึ้นเตือนละกันว่าเวลากดคุชชั่นรุ่นนี้กดน้อยๆเพราะว่าตัวฟองน้ำเขาไม่เหมือนรุ่นอื่นค่ะ จิ้มนิดเดียวขึ้นมาเต็มพัฟเลยทุกคน ฉะนั้นแล้วอ่ะเราต้องพยายามกดเบาๆ เพื่อที่เราจะได้ปริมาณคุชชั่นแต่พอดี จะได้ใช้กับที่หน้าแล้วมันดูแบบผิวสวยนั่นเอง คุชชั่นตัวนี้เบลอรูขุมขนหน้าแก้มสวยค่ะ ผิวแบบเล่นแสงสวยเลย เรียกว่าออกแดดก็ดีนะคะ อยู่ในแสงสตูก็สวยนั่นเองค่ะสำหรับคุชชั่นตัวนี้นะคะ ขายมาไม่เหมือนอันอื่นค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเขาจะเป็นการขายแยกระหว่างตัวคุชชั่นแยกกับตัวตลับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดตอนจะซื้อค่ะ อาจจะต้องอ่านแคปชั่นชื่อของเขาหน่อยนะคะ ว่าเขาเป็นการขายพร้อมตัว refill พร้อมตลับคุชชั่นหรือเปล่า ก็ต้องกดซื้อตัวที่เป็นราคา refill พร้อมกับตลับเท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งราคาปกติถ้าจำไม่ผิดตลับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตัวตลับอะค่ะจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้ามีโปรโมชั่นนะคะ หมายถึงซื้อรวมกันเลยเนี่ย บางทีก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ สิบสอง กรัมค่ะ และนี่นะคะก็คือ สาม คุชชั่นที่เมย์ชอบใช้ที่สุดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เรียกว่าบางตัวนะได้มาคือใช้ทุกวันจริงๆ เป็นสัปดาห์เลย เวียนกันไปแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วชอบมากๆจริงๆ ในช่วงที่ผ่านมา เหมือนมันเข้ากับผิวเมย์ช่วงนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจคุชชั่นตัวไหนนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่เมย์ใส่ไว้ให้ใน description box ได้เลยค่ะ หรือว่าใส่ไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้เลย ซึ่งเป็นช่องทาง Official ของทางแบรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ของแท้ของจริงแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบคุชชั่นตัวไหนกันบ้าง มียี่ห้อไหนที่น่าสนใจรุ่นไหนที่อยากให้เมย์ลองรีวิวอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเมย์หน่อยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจมีเงินนะคะ ในการมาซื้อของใหม่ๆ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแบบ real ๆจัดเต็มนั่นเองค่ะ ฝากไปกด subscribe ใน YouTube หน่อยนะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage m e n s a Box ไอ จี นะคะ m e n s a k รวมถึงใน TikTok นะคะ ก็ชื่อ m e n s a k เหมือนกับใน ไอ จี เลยสามารถไปกด follow กันได้นะคะ เราจะได้มีกำลังใจในทุกช่องทาง ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด repost กันหน่อยนะคะ เราจะได้มีพลังนะในการมาทำคลิปอื่นๆเพิ่มเติม และช่วงนี้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เมย์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งตั้งแต่ turn อายุ ยี่ สิบเก้า ปุ๊บป่วยตลอดทุกคน คือไม่ตาแดงก็ฮัดชิ่วตลอดเวลา เป็นหวัดฮัดชิ่วแบบไม่มีแรงอะคือฮัดชิ่วทุกวินาที เมื่อกี้คือเมย์ stop คลิปไปเยอะมาก เพราะว่าฮัดชิ่วตลอดจริงๆทุกคน มันคันจมูกเหมือนภูมิแพ้มันกลับมา อากาศมันไม่บริสุทธิ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็คนป่วยกันค่อนข้างเยอะมากๆเลย เมย์ก็มีอาการตาแดงด้วยนะ แบบตาแดงบวมด้วย ซึ่งวันนี้เพิ่งดีขึ้นก็เลยรีบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเลยค่ะ ถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้เมย์ทำคลิปแบบไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมเนซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ